แล้วเราจะไปขึ้นเรือนะคะ เกาะลิบงนะคะ เราจะไปขึ้นเรือกันนะคะ เพื่อไปเกาะยาวค่ะ เราต้องมาต่อเรือตรงนี้กันนะคะ เกาะลิบงนะคะเขาจะไปเกาะลิบงกัน ตรงเขามาซื้อตั๋วกันตรงนี้ก่อนนะ เราก็ไปยืนรอตรงท่าเรือนะคะ เพื่อจะข้ามไปเกาะ ลิบงค่ะ เกาะลิบงเกาะยาว อันนั้นก็เป็นร้านอาหารซีฟู้ดเกาะยาวนะคะ
สวย
โอเค ได้ยัง
เราไปเที่ยวตรงเกาะอะไรคะพี่ดา บรรยายหน่อย
เกาะเหลาเหลียง
เกาะ
เกาะละ
ไอ้เกาะลิบง
เรา
เกาะลิบง
ไปเกาะลิบง
ขึ้นไปเกาะ
ค่ะ
นะคะ
ลิบงก่อน
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเกาะลิบงนะคะแล้วก็ไปพัก
พรุ่งนี้ถึงจะไปเหลาเหลียง
อ่า เราจะไปพักสองคืนค่ะ
ไปดำน้ำ
เรามาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สวยมากนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูธรรมชาติข้างหลังกันนะคะ
สวยมากค่ะเดี๋ยวดูนะคะดูธรรมชาติ
อันนี้เรามากับเพื่อนๆนี่นะคะ
อ่าถ่ายรอบๆเลยสามร้อย
สวยมากค่ะ ใครๆก็จะมารอกันแถวนี้นะคะ เพื่อรอขึ้นเรือกันค่ะ
ตามกล้องตามกล้องตามกล้อง ตามกล้อง
เดี๋ยวเรามารอกันตรงท่าเรือนี่นะคะ เพื่อจะข้ามเกาะไปเกาะลิบงกันนะคะ อันนี้สวยมาก เรามากับเพื่อนๆด้วยนะคะ มีผึ้งบินไปบินมา ตรงนั้นก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ ชมรมเรือโดย โดยสารข้ามฟากนะคะ เกาะลิบงค่ะ อันนี้ก็เตรียมกระเป๋ากันเพื่อจะลงกันแล้วนะคะ ไปค่ะ
ไปไหนนี่
เราจะไปลงเรือแล้วนะคะ ตรงนี้มันเป็นชุมชนนะคะ เพื่อจะไปดูปลาพยูนนะคะ เช้าๆเขาบอกว่าจะมีปลาพยูนด้วย อันนี้ข้ามสวย
มาถ่ายรูปหมู่ก่อน
ได้แล้ว ข้ามเกาะไปเกาะลิบงนะคะ เรามาขึ้นเรือกันค่ะ อันนั้นเขาเพิ่งขึ้นมาจากเกาะ อันนี้เรากำลังลงเกาะ
ตอนนี้จะลงเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ
ไปเกาะ
เรือลำสอง number two งวดนี้ออกค่ะ
มา
เลขดังเบอร์สองอย่าลืมนะคะ
<laughs> number two
เออ number two
แล้วเราก็ไปเกาะลิบงนะพี่นะ
อันนี้เนี่ยใช่ใช่ใช่
ไปเกาะลิบง
อันนี้เพื่อนๆเรานะคะ
มารีฝากถ่ายหน่อยเด้
กำลังจะไป
ถ่ายสลับกัน
ลำที่สอง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ไปนั่งตรงนู้นยังไงเอาตรงไหน อันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้นี่เราอยู่ในเรือแล้วนะคะลำที่สองเราจะไปเกาะลิบงค่ะ
อันนี้ของใครวะ
ของฉันดิ
ทะเลเกาะลิบงนะคะ จังหวัดตรังค่ะ อันนี้ทิวทัศน์ของจังหวัดตรังนะคะ เรานั่งอยู่บนเรือเพื่อจะไปเกาะลิบงกันค่ะ คืนนี้เราจะพักอยู่ที่เกาะลิบงกันนะคะ
ก่อนลูกตลาดไม่
ได้แค่นี้แหละ
ท่าเรืออะไรนะ อะไรพร้าว นี่เป็นท่าเรือ
ท่าเรือ
มะพร้าวมะพร้าว
เดี๋ยวอ่าน
บ้านพร้าว
บ้านพร้าว อ๋อตรงนี้เป็นท่าเรือบ้านพร้าวนะคะ
ไม่ทำอย่างนี้สิน้อง
หัวพานค่ะหัวพานหรือหัวสะพานนะคะ อันนี้เรามาขึ้นเกาะ ท่าเรือบ้านพร้าวนะคะ
อย่าบอกนะว่าเราต้องนั่งนั่งรถสกายเล็บอ่ะ
นี่เราก็มาขึ้นเกาะแล้วนะคะเขาเรียกว่าท่าเรือบ้านพร้าวนะคะ เราก็ต้องต่อรถไปอีกนะคะ มาเกาะลิบงนะคะ อันนี้ครัวมัลดีฟนะคะ เรามาทานข้าวที่นี่เป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีที่พักเราก็จะนอนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปทานอาหารก่อน เข้าทางนี้ นี่นะคะ มีร้านค้าเป็นเกาะนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาถือศีลกันอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลิบงนะคะ อันนี้เป็นสถานที่เกาะลิบง เราก็มาพักที่ โฮมสเตย์ค่ะ เป็นครัวมัลดีฟซึ่งเราไปทานข้าวมาแล้วนะคะ เกาะลิบงการท่องเที่ยวโฮมสเตย์นะคะ เขาเขียนเอาไว้ เราก็จะมาพักกันที่นี่นะคะกับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงหาด หาดหรือแหลมอะพี่ หาดปันหยางค่ะ เขาเรียกหาดปันหยางเมื่อกี้ถามคนขับรถนะ หาดปันหยาง อันนี้ด้านข้างนะ จะสวย อู้สวยจังเขาลงเล่นน้ำกันได้ด้วยแหละ
หาตากล้องไม่เจอ
หาดปันหยางนะคะ <laughs> จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้เราสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ หาดปันหยางนะคะ จังหวัดตรังค่ะ หาดปันหยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างหน้ากันเขาเล่นน้ำได้ด้วย เราไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนเล่นน้ำ แหลมหาดปันหยาง หาดปันหยางนะคะ หาดปันหยาง
หาดปันอีหยัง
<laughs> หาด หาดหรือว่าแหลมหาดปันหยางนะคะ จังหวัดตรังค่ะ ที่นี่มีเคยมีประวัตินะคะ เกี่ยวกับมอร์แกนมีสองเราเลยอยู่สองกลุ่มนะคะ อ๋อเขาก็เล่าประวัติอยู่เหมือนกันก็พอเข้าใจนะคะ ตรงนี้เขาให้ลงเล่นน้ำได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเดินดูไปดูเรื่อยๆนะคะ แหลมหาดปันหยังนะคะ มีเด็กลงเล่นน้ำตรงนู้นก็สวยนะคะ มีโขดหิน เห็นไหมคะ มีโขดหินตรงนู้นสวยนะคะ แหลมหาดปันหยังจังหวัดตรังก็จะมีทิวทัศน์เป็นบนเกาะนะคะ เกาะลิบง แต่ตรงนี้เป็นลักษณะของหาดนะคะ หาดนะคะ ก็ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ไม่ลึก แหลมหาดปันหยังนะคะ จังหวัดตรังค่ะ ซึ่งอยู่บนเกาะลิบงนะคะ เราเหมารถมาเพื่อท่องเที่ยวที่หาดลิบง ตรงนี้มีชื่อว่าหาดปันหยังนะคะ แหลมหาดปันหยังค่ะ สวยนะคะ ลงเล่นน้ำได้ด้วย ปันหยังนะคะ อยู่บนเกาะลิบงนะคะ ซึ่งเป็นชายหาดคนสามารถมาเล่นน้ำทะเลได้ด้วยนะคะ อยู่เกาะลิบงค่ะ เกาะลิบง ตรงนี้เป็นหาดเฉพาะนะคะ ที่เราเหมารถมาเพื่อเป็นการท่องเที่ยว เขาเรียกว่าแหลมหาดปันหยังค่ะ ตรงนี้เคยมีประวัตินะคะ มีประวัติเกี่ยวกับสองกลุ่มประมง มีมอร์แกนด้วย เมื่อกี้เราฟังเขาพูดนะคะ
ปลาพยูนมาแล้วปลาพยูน พยูนพยูน เออปลาพยูนมาหนึ่งตัวแล้วปลาพยูน พยูนตัวแม่ พยูนแหละ
มีคนเขาเล่าประวัติด้วยนะคะ
คนข้างหลัง คนข้างหลัง
คนข้างหลัง ไฮไฮหันหน้ามาหน่อยสิ เก็บหาด
ค่ะ
เนี่ยเขามานั่งปิกนิกกันนะ ตอนเย็นๆ
ใช่
เนาะมานั่งปิกนิกกัน เหมือนกับน้ำมันลงนะ
ลงลง
น้ำน้ำกำลังลง
สวยนะ
ใช่สวยมาก
ดูท้องฟ้า
เล่นน้ำกันด้วยเด็กๆพาครอบครัวมา
ท้องฟ้าสวย
อันนี้เรามาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ที่เกาะลิบงค่ะ แต่ตรงหยาง
ไปเลย
ตอนเย็นเขาจะมีคนมานั่งปิกนิกกันนะคะ เป็นครอบครัว
แหลมหาดหาดปันหยัง
สวยมาก จังหวัดตรังนะคะ ที่นี่จังหวัดตรังค่ะ
ตูดมีทรายไม่อยากนั่งอ่ะ มันมันเลอะ